มีลำโพงซะด้วย โอ้โห
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดกวนบุญนะคะ
พี่ออนทดสอบหรือยัง
ทดสอบยังทดสอบยัง
วัดกวนบุญ
ยังไม่รู้เลยนี่
เอ้า
ต้องทดสอบเด้อเผื่อว่า
แล้วแล้วแล้ว
ไม่ดังไง
สายไฟอะไรจะได้เข้า
เครื่องขยายมันอยู่ไหนเดี๋ยวผมทดสอบเลย
อ๋อเป็นลำโพงแบบ โอ้ ลำโพงเล็กๆอืม
เอามาแข่งนี่ก่อน
สี่มุม ลำโพงติดสี่มุม
ยอดนะครับเป็นแมงดานะครับ
กำลังจะเอาโต๊ะวางพระประธาน
จัดตู้จัดเตียงให้เขาที่เขาทางนะครับ เอาเวลา
วางพระประธาน
เริ่ม
บทสวดมนต์บูชา
คือการเด้อ
อืม
อันนี้ไม้แผ่นต่อแผ่นเลย
หืม
ไม้แผ่นต่อแผ่นของมัน ยกได้
ยกอะไรบ้าง
แผ่นต่อแผ่นเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตาม
พูดถึงทำบ้านแบบนี้ก็สวยนะมาติดติดติด ลงแว็กลงอะไรเรียบร้อยนะคะทำให้ดูสวยงาม
สวยสวยสวย ว้าวลมพัดพัดเลย
ของก็จะเยอะประมาณนี้
โอ้ผมจะจ้างเครื่องเดียวอยู่นี่ ดูแล้ว
เป็น
จ้างมาทำบ้านเลยไหม
แล้วเนาะ
จ้างจ้างมาว่าให้
สวยนะแบบนี้นี่
สวยดีสวยดี
ทำทำบ้านหลังใหม่นะช่างพง
ฝ้าหลุม
ช่างเดียวเตรียม
ฝ้ารงฝ้าหลุม
เตรียมเอ่อรับงานก่อได้
โอเคครับโอ้โห
เอาลงเลย
ทำสิ่งเยอะ
เลยง่ายลง
โอเค ได้
จะได้ น้ำพระเลยสามสามคนหามแล้ว
เลยค่ะ
โอ้สามหามพระอ่ะวางโต๊ะตรงละ
โอ้ยมี มีไวไฟป่ะอาจารย์
นะ
หามพระหามพระ
มีที่ไวไฟป่ะ
โอ้ยแดง
ติดไวไฟ
เอ๊ะ
พระไม่รู้จักไวไฟ
สามคนพอได้ไปวานชุ่มอะไรสองคนเด็กน้อย
โอ้ยยกได้เหรอ
ได้ป่ะ
โอ้ยมาดิ
ยัง
นี่
ฮะ
มา
นี่อีกเก้าอีกนี่
เดี๋ยวนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเก้าอีก
ยกโต๊ะไปก่อนยกโต๊ะไปใกล้ก่อนยกนี้ขึ้น
ใช่
แล้วก็
ที่บ้านมาก่อน
เอาเลื่อนรถไปก่อนเอ้ยเลื่อนรถ
คนละมุม คนละมุมเลยคนละมุมเลย
เลื่อนรถ
แมวก็น่ารักมากแต่ก็
ไปเลย
โอ้ยไม่เอาเสื้อมาให้แมวสักที
จับโต๊ะป่ะ
โอ้ว่าแมวกับหมา
เอา ยกโต๊ะไปก่อน
เป็นรถเบาหอมมาเบาโน่น
อุ้ย
อุ้ยหนักค่ะหนัก
เอาที่ห้อยมาช่วยกับสองคน
เออ
เออ
อันเป็นรถเบาหอม
ก็ที่ห้อยมาช่วยกับ
นะ
ครับเดินทางพอดีเลย
เออ
ไปละไปแล้ว
มาเร็วเลยมาเลย
ตายแล้วแกก็ยังไม่ อ่ะไม่ไหวค่ะสี่คนยกพระประธานไม่ไหวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรออีกรออีกสองอีกสาม
เป็นไง
ก่อน
เออ
เอาก่อนเอาก่อนเอาไปไหนนะแมว
ต้องใส่หลายคน
โอ้ เอา
นี่จะพระประธานท่านนี่เนี่ยความ
อืม
เอามา
มาแล้ว
มา
เจ็ดคนจะไหวไหมสองสี่หกเจ็ดเจ็ดเจ็ด
สองสี่หก สองสี่หก
เจ็ดนะทางทัศน์คนนึง
อ๋อเจ็ด
ดูเด้อเอาดูเด้อ
ต้องใช้ นะคะการ
เอาโต๊ะไปก่อนเอาโต๊ะไปก่อน
พระประธาน
เอาเยอะไปโต๊ะ
อ่ะตัวไปสูงเลยนะ
เคลื่อนย้ายเนาะ เคลื่อนย้าย
จะได้
โอ้ เจ็ดคนเจ็ดคน
แม่ก็ว่าก่อน
ผักแล้วนะ เอาผักนี่เลยยังไปกระตุกหนังเมื่อย
หนึ่งสองสาม
อันหนึ่งสอง
เฮ้ย
นี่
เอา
เอา
เอาเอาผักหรือเอาไม้
เอาทั้งไม้ทั้งพระ
เอาทำไมทั้งพระ
ไม้บะเลยเอาแต่ผัก
เอาเฉพาะ
เอาไปตั้งอยู่นั่นนะ
เอาพระ เอาพระก่อนนะเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนตัวนี้ไปก่อนเลื่อน
อ่ะตกลงกัน
เลื่อนไปเรื่อยๆก่อนเลื่อน
ตัวนี้ เลื่อนไปคือๆก่อนนี่เอา
อันนี้เรียกว่าคุณพระช่วยนะ
หนึ่งสองสาม
คุณนายเชื่อ
พี่นัทเพราะว่าพระช่วย
เอาเอาตกลงจะเอาอะไรกันแน่
ยกยก ยกหนึ่งสองสาม
ยกไป
โอ้
ระวังระวังระวัง
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหนึ่งยกผักหนึ่งยกโต๊ะ
โอ้ย
ตกลงกันค่ะ
มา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 
เอาค่อยมา
ก่อน
ตกลงกันก่อนจะเอาพระหรือจะเอาโต๊ะ
มือเด้อมือเด้อ
เอาโต๊ะไปก่อน
เอาไปทั้งโต๊ะ
เอาโต๊ะไปก่อน
เอาโต๊ะไปใกล้ๆก่อน
เอาโต๊ะมา หามโต๊ะพร้อมหามโต๊ะพร้อม
อ่า จะได้ไม่หนักมากเนาะ
นี่โอ้ยหามโต๊ะพร้อม
โอเค
หนึ่งสองสาม
เอาแบบนี้นะเอาโต๊ะไปทางหน้านี่ทัดๆเนี่ยแค่จะมาถอยหลังเอาโต๊ะไปนี่เฉียดๆทางหน้า
เออ
เออแล้วจะเลื่อนผ่า
อ๋อใช่ใช่เอาโต๊ะมาข้างหน้า
แล้ว
แล้วค่อยเลื่อนลงข้างหลัง
เอาเฉียดๆกันนะ
ก็
เลื่อนผ่า
ก็ดีอยู่
แล้วนี่เขาก็โต๊ะถอยมาแล้วเอาผ่าเลื่อนเข้าไปเลยนะ
ยกเลยยกเลย
ยกเลยยกเลย
ยกผักเลยยกผักเลย
หนักเลย หนึ่ง
อะไรยกลอยนะ
เออประคองหลังประคองหลัง
ระวังเด้อพี่อ๋อระวังเด้อข้างหลัง
ประคองหลังประคองหลัง
เดี๋ยวข้างหลังข้างหลังมาข้างหลัง
เอาโต๊ะออกโต๊ะออกดึงโต๊ะออก
ไปข้างหลังหน่อยไปข้างหลังด้วย
เดี๋ยวนะ
บ่ดึงโต๊ะออกหรือยัง
ยัง
ให้เขา โอ้ยรุ่นรุ่น
ต้องยกคอกันเด้ออย่าไปเบาแรงเลย
เอา
ต้องยก
เออ
แรงเนี่ยดีเหรอ
เดี๋ยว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 มันบ่มีผู้ซอย
เอา
เอาซะ
เดี๋ยว
มือมือมือ
มือเดียวมือ
มืออะไรมืออะไร
เอาเลย
เอา
ตรงนี้คนประคองหลังเอออย่างนั้นนะ อย่างทัดก็ถูกต้อง
ก้อนก้อน
เอาเอาลังที่ข้อไปตั้งใส่ตั้งใส่ตั้งไปได้หน่อยก่อนถ้าเลือก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลื่อนก้นไปตั้งใส่ก่อนแล้วเขาจะพึ่งได้บัดเขาจะใส่ได้
มันจะเฮ้ย
เดี๋ยวยกยกข้างหน้า
คือยกไม่เต็มแรงยกเต็มแรงลอย
น้อย ตัวน้อยเนี่ยเข้ามา
ไม่เอาไม่เอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังมันเกาะ
ก็บอกยกให้มิดเลยบอกว่า
มายกเต็มแรงมันขึ้นอยู่แล้วเนี่ย
ยกให้มิดไปเลยนะ
ยกแรงไปแรงเต็มแรง
เอาแรงตึงเลยอย่าไปอ่อน
หนึ่งสองสามเนี่ยยกลอยง่ายอย่างนี้นะ
ยกให้ลอยไปเลย
เออ
เดี๋ยวนะ
อย่าอ่อนกำลัง
เออเอามือเนี่ยเห็นไหม
ระวังมือ
เอาลงออกมาพันเมื่อเจ้าก่อนไปลูก
เฮ้ยมัน
ไม่งั้นเป็นไร
เออ
ไม้ตัวนี้ไม้ยาไม้ตัวนี้ เดี๋ยวเราต้ม
ไม่บางว่ะ
อยู่ไหมอ่ะเอาผ้าลงเลยนะผ้าผ้าเอียงลงถอดไปก่อน
ยังยังไม่พ้นนะฝั่งนี้น่ะ
อ๋อเอียงผ้าลงข้างหลังเอาเข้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 า เนี่ย
ยกยกเข้าแถวกระทาง
เอาเขาเขาลูกสบายบัด
เทมายกข้างนี้ก่อน
เอาหัวก่อน
ยกเข้าแถวกระทางเอาทางไหนเข้าไปทางนี้
เอาหัวก่อน
ลงมือได้วางมือได้
ลูกแห้ง
ลงมือนะครับ
เดี๋ยวมันไม่ได้จังหวะ
อืม
เอา ไป
ระวังระวังมือเด้
เดี๋ยว
วางมือได้ครับ
อ
เด้อ
ฝั่งฝั่งนี้ยังยังยังไม่เท่าไหร่
อ่า
เดี๋ยวก็ยกโต๊ะออกมาทั่วเขาจะได้ไม่เกะกะ
เอาขึ้นขึ้นมาแล้วบอกก่อนนะบอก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 มันนี่มือจะแบบเอาไม่ได้เลยส่วนมันก็ได้แบบมัน
อ่ะนี่
มันมีตัวยักษ์
ยก ยกไป
เจ็บ ต้องใช้ของคนเกินแล้ว
เอาเลย
เดี๋ยวพอดีพอดีออนเองมั้ง
ก็ ร่างนะคะช่วยกัน
อันนี้มีผัด
รอบไปกี่เนี่ย
ทำอะไรอะไร
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ่อต้องยกร่างของ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องย้อน
ตรงนี้นะคะ
ต้องรอนะต้องย้อนเลย
พอดี
โอเค
โอ้โอเค
เนี่ย
ดีแล้วพอดีแล้ว
ใช้ได้โต๊ะ
ดูดิ
อ่ะไม่ใครยกโต๊ะออก
โอ้มือเกือบแตก
โต๊ะน้อยโต๊ะน้อย
ยอดเลย
ช่างพงบอกว่าเกือบตัวแตก
มันเบา
เกือบแตก
อ่ะเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยไม่มีใครเอาโต๊ะออก
ว่า
ดู
ว่า
ก็มีเรื่อง
เดี๋ยว ไม่
นะใหญ่ใหญ่กว่าโต๊ะเก่าใหญ่กว่าโต๊ะเก่าเลยค่ะโต๊ะเก่าจะเล็กมากค่ะสำหรับโต๊ะวาง
นี่ก่อน
อัดบ่ได้
พระพุทธ
เพราะว่า
มันบ่ดี
เออ
พระประธานเนาะ
เวลาวาง
เยี่ยม
นี่
น้ำหนักจะลง
เยี่ยม
ได้โต๊ะใหม่มาแล้วนะคะ โอเคใช้ได้
โอ้หนัก
โอเค นะ
ยกยกโต๊ะออกยังจะได้
ล่างตัว
ดีมาก
สวยๆ
นะก้าวมา
เอาล่างตัวสั้นนะ
คนเดียวก็ไหวมั้ง
ไปยกโต๊ะตรงนี้
เดี๋ยวเขาเจ้า
ฮะ
คนเดียวก็ไหวมั้งโต๊ะแค่นั้น
ผมเข้าใจ
ๆ
นี่
ใส่ชอบมั้ง
สวยงามสวยงาม
เดี๋ยว
แล้วก็จะเริ่มจัดโต๊ะบูชาต่อ
แล้วก็ พี่แอนหรือเปล่าหรือไม่แอน
ให้พี่อ๋อรัชนีดูว่า จะเอาอะไรใส่
โอ้มันยกอยู่ใต้ฐานเมื่อกี้เนาะ
ดังแป๊บ
ยกมา
จะตั้งตอนนี้เจ็ดโมงวันนี้
แป๊บ
ถ้ามันถ้ามันมีได้สองชุดสามชุดก็สวยนะ
จุดโต๊ะหมู่ต่อ พลาสติกออกได้ไหมไม่ไม่ต้อง วางตรงกลางโต๊ะหมู่โต๊ะหมู่ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบก่อนนะคะ อ่ะคลิปนี้จบก่อนนะคะ